สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พิมจะมาสอนวิธีแต่งหน้าที่เป็นสีออกสีเหลืองบุษราคัมสีเหลืองส้มนะคะถ้าเกิดใครชอบเนี่ยพิมก็หวังว่าลุคนี้น่าจะแต่งกันได้เพราะไม่ยากมากนะคะแต่วันนี้นี่เป็นอากาศร้อนมากเลยโอ้โหแต่งหน้าไปอาจจะมีเหงื่อออกเห็นเหงื่อออกบ้างอะไรบ้างนะคะก็ต้องขอโทษด้วยแต่หลังจากที่พิมแต่งเสร็จแล้วปรากฏว่าหันไปเห็นรู้สึกเหมือนว่าจะออกแนวขวดเบตาดีนเล็กน้อยก็หวังว่าจะ enjoy การแต่งหน้าลุคนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ
วันนี้เนื่องจากผิวพิมมีรอยแดงเยอะเลยนะคะแล้วก็แถมยังมีนี่ค่ะผลกรรมจากการไปโดนแดดแล้วก็ไปโดนฝุ่นมาเป็นสิวนะคะก็จะใช้รองพื้นตัวนี้ของคลินิกนะคะชื่อสีครีมเบจเบอร์ 64 นะคะรองพื้นที่ใบหน้าแล้วก็ตรงจุดที่เป็นสิวตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นการปกปิดเล็กน้อยแต่ก็จะไม่ได้ลงนั้นหนามากมายนะคะ ตอนนี้พิมก็ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือรอบปีกจมูกรอบริมฝีปากนะคะสำหรับตรงที่เป็นสิวเนี่ยพิมก็แค่ใช้วิธีตบๆลงไปเบาๆเท่านั้นนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดของคนที่เป็นสิวเนี่ยไม่อยากจะให้ไปจับหรือไปโดนมันเลยนะคะถ้าเกิดที่ดีที่สุดคือปล่อยมันไว้เฉยๆค่ะตอนนี้ผิวก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะที่แต่งตากันแล้วนะคะก็จะออกมาดูประมาณอย่างนี้เป็นสีออกเหลืองส้มนะคะเหมือนพระอาทิตย์ตกดินแต่จริงๆแล้วเป็นสีแบบบุษราคัมนะคะสำหรับอายแชโดว์ที่จะใช้วันนี้เป็น
ค่ะแล้วก็พร้อม
palette ใหม่ที่เพิ่งได้มาสีที่จะใช้ก็จะเป็นสีเหลืองนี้นะคะตรงช่วงหัวตาสีออกส้มตรงช่วงปลายตาแล้วก็สีออกส้มอ่อนลงมาหน่อยตรงช่วงกลางตานะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะลงเป็น อายแชโดว์ pencil ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะเพราะว่าอายแชโดว์สีเหลืองเนี่ยมันสีค่อนข้างอ่อนแล้วก็จะทำให้ติดยากนะคะแล้วก็จะทา นี้ลงไปเยอะนิดนึงนะคะขึ้นไปจนถึงช่วงเบ้าตาเลย แล้วก็ ใต้ตาด้วย แต่อันนี้เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นอายแชโดว์ครีม มันก็เลยจะสีไม่ค่อยเยอะมากบางคนที่ถ้าเกิดว่ามีใช้พวก NYX Jumbo Pencil อะไรพวกนี้อาจจะมีสีที่เข้มกว่านะคะพิมก็จะเริ่มโดยการใช้แปรง หัวฟูธรรมดาแบบนี้นะคะแล้วก็แตะลงบนอายแชโดว์สีส้มเอ้ยสีเหลืองเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ช่วงหัวตาก่อน สำหรับการแต่งลุคนี้ค่ะคือว่าเราจะลงสีไปช่วงนึงก่อนนะคะแล้วหลังจากที่เรา กรีดอายไลเนอร์ไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกลับมาเติมสีช่วงด้านบนอายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะกลับมาเติมอีกได้เพราะว่าระหว่างที่เราแต่งไปมันอาจจะรู้สึกว่าจืดลงนะคะ มาถึงประมาณครึ่งตานะคะแล้วก็มาใช้เป็นสีส้มเข้ม อันนี้ แปรงอันเดิม ค่อยๆระบายจากหางตาขึ้นมานะคะให้คล้ายๆกันอย่างนี้ ให้ดูเหมือนเป็นการ ทำเบ้าตาด้วย นิดหน่อย อาจจะเปลี่ยนเป็นใช้แปรงที่เป็นหัวพู่กันแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้ แหลม แล้วก็ เนี่ยค่ะ ค่อยๆระบายลงไปในเบ้าช่วงเบ้าตาเพื่อให้สีส้มเนี่ยกระจายตัวนะคะเหมือนที่พิมทำข้างนี้ไปแล้วเมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะ แบบเดียวกัน แล้วก็ใช้แปรง อันเดิมเหมือนกัน แล้วก็ใช้สีส้มอ่อนที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ ที่บอกตอนแรก นี้เนี่ยจะเป็นช่วงกลางตา เพื่อให้มันเบลนด์กัน สีดูไม่โดด จากนั้นก็ใช้แปรงที่เป็นหัวแบนๆเล็กๆ ขนแน่นๆแบบนี้นะคะ ใช้ไอจุ่มในอายแชโดว์สีเหลือง นี้เราจะใช้ระบายใต้ตานะคะ แนวขนตาล่างให้มาประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็จุ่มลงในสีส้มเข้มที่เราใช้ ข้างหลังนี้ ให้มาเจอกันตรงกลาง แล้วก็ผสมเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงข้างล่างเนี่ยมันก็จะโดน eyeliner pencil สีดำ เกลี่ยทับ แต่มันก็จะยังเห็นเป็นประกายของสีอยู่นะคะ นี่จะเป็นอายแชโดว์ที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เรายังสามารถจะกลับมาเติมสีได้อีกนะคะ ส่วนสำคัญของลุคนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องลงอายไลเนอร์ เข้มๆเลยนะคะ จากนี้เนี่ยพิมก็จะลง เป็นใช้เป็นอายไลเนอร์เจลแบบนี้ เขียนตั้งแต่ช่วงหัวตาไปถึงหางตาแล้วก็ตวัดเป็น cat eye เล็กน้อย ขั้นตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ ช้าๆ ค่อยๆทำก็ได้ สำหรับตรงนี้เนี่ยพิมพ์ลงอายไลเนอร์เจลรอบแรกเสร็จไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับอีกข้างหนึ่งจะเห็นว่ามันยังต่ำกว่าอยู่นะคะ พิมจะกรีดขึ้นมา พิมจะเขียนรอบที่2นะคะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งพิมก็เขียน2รอบเหมือนกัน เพื่ออยากจะให้มันเข้มมากๆเลย อันนี้จะดูเป็นแบบว่าออก ลุคจีนๆนะคะ เพราะว่า อายแชโดว์สีเหลืองเหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เวลาเราตวัดหางเนี่ยค่ะ อยากจะให้แบบว่าส่องกระจกและจากระยะไกลดูด้วยนะคะ เพราะบางทีสองข้างมันไม่เท่ากัน ค่ะ พิมก็ค่อยๆทาอายไลเนอร์ค่อยๆ shape รูปมันนะคะ ให้สองข้างมันเท่ากัน ตอนนี้ข้างนี้ก็ใกล้เคียงคล้ายข้างนี้มากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะโอเคเท่านี้แหละ จากนั้นก็จะตามด้วย อายแชโดว์ pencil แบบนี้เป็น automatic ของ Maybelline นะคะพิมใช้ป้ายหัวของเขาอะค่ะลงบนกระดาษทิชชู่หนึ่ง เพราะว่าพอเราระบายทาข้างนี้ไปแล้วเนี่ยอายแชโดว์สีที่มันเราทาไว้ก่อนอันนี้มันจะติดบนหัวนะคะ เป็นการทำให้เราทาได้ง่ายขึ้นนะคะ พิมก็จะทาลงบน ขอบขนตาล่างเลยนะคะ ทับสีที่เราทับแล้ว ระดับหนึ่งก็พอนะคะไม่ต้องเยอะมากแล้วก็มาลิงก์ ระหว่างช่วงตาบนกับตาล่างเขาด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็จะใช้ พู่กันเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ สีดำที่อยู่ใน palette ของ อาวิยองนี้นะคะ อายแชโดว์สีดำสุดตรงนี้เพื่อที่จะทาทับ ตัวอายไลเนอร์ที่เราทาลงไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เพื่อเป็นการเซตอายไลเนอร์นะคะทั้งขนตาบนและล่างค่ะ ก็จะทำให้เจลอายไลเนอร์เนี่ยติดนานติดทนนานมากขึ้น นี่ก็เป็นเคราะห์กรรมของคน ตาสองชั้นหลบในนะคะเพราะว่าพอหลังจากทาอายแชโดว์เสร็จไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเห็นก็คือจะเห็นช่วงหลังจากที่พอเราลืมตาขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็นเฉพาะช่วงที่มันเลยจากตาขึ้นมาแล้วเท่านั้นเพราะนั้นเราต้องทาอายแชโดว์สูงนิดนึงงั้นมันจะไม่เห็นสีเลยค่ะแล้วก็สีของ อายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะที่เราเขียนไว้เนี่ยมันก็จะไปเลอะสี อายแชโดว์ที่อยู่ที่เราทาไว้ข้างบนลงมามันจะทำให้อายแชโดว์อายไลเนอร์เราดูไม่ค่อยดำเท่าที่ควรนะคะถ้าเกิดมีใครที่รู้ทิปหรือเทคนิคอะไร ที่ทำให้ อายแชโดว์อยู่ติดอายไลเนอร์ติดทนนานแล้วเป็นสีเดิมกับที่เราทาเข้าไปตอนแรกบอกด้วยก็ได้นะคะส่งเป็นวิดีโอ response หรือว่าจะส่งเป็นคอมเมนต์ส่งเป็น message มาก็ได้ค่ะจะได้มาแชร์ความรู้คนอื่นตอนนี้ตาก็อิมโอเคแล้วนะคะสำหรับทั้งอายไลเนอร์แล้วก็สีถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มหลังจากที่เวลาเราค่อยๆทาอายแชโดว์อายไลเนอร์บางทีเนี่ยสีมันค่อยๆจางเพราะมีเหงื่อออกอย่างนี้ก็เหงื่อออกมาเลยเพราะว่ามันต้องใช้พลังงานในการแต่งหน้ามากเลย เดี๋ยวพิมจะไปปัดมาสคาร่านะคะวันนี้พิมจะใช้มาสคาร่าของลังโคมตัวนี้นะคะ Extensive เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ปัดหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะพิมไม่ค่อยเน้นมาสคาร่าสำหรับลุคนี้อันนี้จะเป็นเน้นที่ขอบตาแมวแบบนี้นะคะเดี๋ยวกลับมาถึงที่เหลือของหน้านะคะพิมขอเพิ่มไฮไลท์ใต้คิ้วนะคะด้วยสีออกแชมเปญออกชมพูอ่อนๆนะคะแล้วมีประกายน้อยๆเพราะว่าสีอื่นที่เราทาบนเปลือกตาเนี่ย
ก่อนที่จะไป
มีประกายวิงวิงค่อนข้างเยอะนะคะไม่อยากจะให้มันไปต่อสู้กันบนเปลือกตาเรานะคะเสร็จแล้วจากขั้นตอนนี้เนี่ยพิมก็จะใช้ ตัว นี้นะคะ brick ของ Bobbi Brown สีกลุ่มสี rose แต่ว่าพิมจะใช้เน้นใช้เฉพาะสีนี้สีเดียวนะคะสีอยู่ติดกับสีขาวซึ่งจะเป็นสีที่ออกเข้มๆและออกน้ำตาลนิดนึงเพราะฉะนั้นลุคนี้เนี่ยพิมจะเน้นที่ตาและปากนะคะพิมก็เลยจะใช้เฉพาะสีนี้สีเดียวถามว่าจะใช้สีนี้สีเดียวทำได้ยังไงนะคะเป็นได้ความรู้ใหม่จากตอนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเพราะมีเครื่องสำอางจำกัดก็คือใช้วิธีใช้เล็บนะคะขูดหรือว่าใช้ ตัวเหล็กที่เวลาที่เขาให้มากับการแบ่งเครื่องสำอางค่ะขูดลงบนสีนี้เลยนะคะแล้วก็ให้ ผงของเขาเนี่ยค่ะยังตกอยู่ในตัวตลับ ให้เยอะเท่าที่เราคิดว่าที่เราต้องการจะใช้นะคะก็จะตกอย่างเงี้ยค่ะลงมาเป็นฝุ่นๆ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะเขี่ยลงมาอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงที่เราต้องการเนี่ยที่เราปกติใช้ปัดแก้มเนี้ยค่ะปัดลงไปแล้วก็มันก็จะเก็บขึ้นมาเฉพาะฝุ่นสีที่เราต้องการนะคะเพราะนั้นบางคนเนี่ยบอกว่าเวลาซื้อแป้งหรือว่าพวก bronzer หรือ blush on ที่มันมีหลายๆสีเนี่ยเลือกไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่าจะคืออยากจะใช้เฉพาะบางสีอยากจะใช้สีออกชมพูอยากใช้สีออกเบเนื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่สามารถที่จะเลือกออกมาได้เพราะว่าพอจุ่มแปรงไปมันก็จะ pick up ทุกสีเก็บขึ้นมาทุกสีอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ถ้าใช้เทคนิคนี้คือเราก็สามารถที่จะเลือกได้เพราะนั้นเนี่ยพิมก็ใช้สีเนี้ยค่ะมันก็จะดูเหมือนเราแค่ contour รูปหน้าของเราเท่านั้นโดยที่สีแก้มไม่ชัดเจนมากนักนะคะให้ดูแบบว่ามีสีสันนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบออกชมพูอะไรมากมายนะคะ rose ก็แค่นี้ค่ะก็เสร็จแล้วเราก็จะได้สีที่เราต้องการ จากนั้นสำหรับริมฝีปากวันนี้จะใช้ สีแดงปรี๊ดเลยนะคะไม่มีเบอร์สีนะคะแต่เป็นแบบว่า mini lip gloss ของ Victoria Jackson ไม่รู้จะโฟกัสหรือเปล่านะคะเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นี่ก็จะทาลงไปเลยปากเราจะเน้นตาและปากค่ะ หอมมากเลยเป็นกลิ่นแบบเปปเปอร์มินต์ ใครที่มือไม่นิ่งนะคะก็สามารถที่จะใช้เป็น ลิป เป็นแปรงนะคะได้ นี่พิมก็จะทาตรงๆไปเลย ไปมาหูหอมแล้วก็รู้สึกดีมากเลย อันนี้คือบังเอิญว่าใหม่และยังไม่เคยใช้มาก่อนนะคะสำหรับอย่างสุดท้ายที่เราทำกันเป็นประจำค่ะคือใช้แป้งนะคะลงปิดท้ายโดยเฉพาะลุคนี้เนี่ยพิมมีฝุ่นผงอายแชโดว์แล้วก็ โดยเฉพาะอายแชโดว์สีดำที่เราใช้ในการเซตอายไลเนอร์นะคะตกลงมาเยอะมาก ทำความสะอาดนะคะสักหน่อย แล้ววันนี้ก็อย่าลืมพกลิปสติกสีนี้ออกไปด้วยนะคะจะได้เติม ระหว่างวันได้ อีกอย่างหนึ่งค่ะสำหรับใครที่ถ้าอยากจะให้ดูตรงช่วงเหนือริมฝีปากนี้นะคะ สว่างสดใสเราใช้สีเดียวกับที่เราไฮไลท์ใต้คิ้วอะค่ะ ทาตรงนี้ได้นะคะ <laughs> เขาเรียกคิวปิดโบนะภาษาฝรั่งไม่รู้ภาษาไทยเราเรียกอะไร จะดูสว่างสว่างนะคะค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับลุคสีเหลืองส้มของเราวันนี้นะคะขอให้มีความสุขกับการทำงานขอบคุณที่ติดตามชมแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ